ก่อนดู Terrifier 3 เนี่ยบอกตามตรงนะว่าผมแบบลังเลแล้วก็กังวลมากๆ เพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบดูหนังโหด ไม่ชอบดูหนังคนโดนทรมาน ไม่ชอบดูหนังอะไรที่มันแบบว่าตัวละครเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่อย่างเดียวอะทรมานไปเรื่อยๆ เห็นคนแขนขาดขาขาด อะไรที่มันแบบทรมานคน คือผมรู้สึกว่าหนังแบบ Evil Dead เวอร์ชั่นของ Fede Alvarez อะคือแบบที่สุดของผมแล้ว ผมไม่ชอบหนังแบบนั้นเลย ผมรู้สึกว่ามันทรมานหรือแม้แต่ Evil Dead Rise อะที่มันทรมานไปเรื่อยๆ อย่างไร้จุดหมายแบบนั้นอะผมไม่ชอบเลย ผมรู้สึกว่ามันเกินไปสำหรับผมดูแล้วมันทรมานหรือหนังแบบพวก Torture Porn ไอ้ Hills Have Eyes Saw ตั้งแต่ภาค 2 ภาค 3 เป็นต้นไปที่มันแบบไม่ได้มีเนื้อหา ไม่ได้มีการดำเนินเรื่อง ไม่ได้มีหักเล่ชิงเหลี่ยมอะไร แค่แบบแค่เอาคนมาทรมานให้ดูอ่ะ ผมจะเป็นคนไม่ชอบแบบนั้น เพราะฉะนั้นผมเลยลังเลใจกับ Terrifier 3 มาก ๆ ว่าเออจะไหวหรือเปล่าวะ เพราะมีแต่ว่าคนเตือนมาว่ามันโหดมาก ๆ เลยนะ มันสุด ๆ เลยนะ แต่พอดูจริงเชื่อไหมครับ ผมสนุกมากแบบมาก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 เลยครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่หนังทรมานคนครับ มันคือหนังฆ่าคน คือถ้ามันเอาตัวละครมานั่งทรมานนานๆ แบบเวอร์ๆแบบทรมานเยอะๆ ผมจะดูไม่ได้ แต่นี่คือมันมาถึงปุ๊บ มันฆ่า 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 แน่นอนมันฆ่าแบบโหด มันฆ่าเห็นแขนขาดขาขาด มันโหดครับ แต่ว่ามันฆ่าไปเลย เราไม่ได้ดูตัวละครที่มันนั่งทรมานอย่างเนิ่นนาน ถูกจับ ถูกทรมานทางร่างกายจิตใจ ไม่มี ไอ้นี่มาถึงฆ่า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  มันเลยสนุกครับ ที่สำคัญเลยคือทุกครั้งที่มันฆ่า มันใช้ practical effect ซึ่งมันดูออกอย่างง่ายดายว่ามันไม่ใช่ของจริง มันเหมือนเป็น practical effect เหมือนหนังยุคเก่ายุค 70 80 ที่เราดูออกเว้ยว่ามันไม่ใช่ของจริง เพราะฉะนั้นความบันเทิงที่มันมอบให้คือความสนุกแล้วครับ เราเห็นตัวละครไปฆ่าตัวละครนี้ทำโน่นทำนี่ทำนั่น เราก็จะมานั่งดูว่าเฮ้ยซีนนี้มันจะฆ่าใคร ซีนนี้มันจะฆ่าคนอื่นยังไง ซีนนี้มันจะทำยังไง คือแล้วตัวละคร Art of the Clown เนี่ย มันเป็นตัวละครที่มีอาวุธหลากหลายมากครับ มันไม่ได้แบบว่ากูใช้มีด กูจะใช้มีดตลอดไปฉากนี้ใช้มีด ฉากหน้าใช้ขวาน ฉากนู้นใช้นู้น ใช้อาวุธ ใช้ระเบิด ใช้นู้นใช้นี่ คือมันหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นความสนุกของคนดูคือการไปเห็นว่า เฮ้ย มันจะฆ่าตัวละครนี้ยังไงวะ ลีลาในการฆ่ามันจะคือยังไงวะ และทุกๆ ครั้งที่เขาฆ่าคนนะเขาไม่ได้เดินไปถึงปุ๊บเรามีดแทงเลยเว้ย ไม่ได้แบบเออโดนฆ่ามันจบใช่ไหมมันเหมือนกับทุก ๆ ครั้งที่เขาฆ่า หนังมันจะเล่าก่อนว่ามันทำอะไรมาบ้าง ตัวละครพวกนี้คือใครแบบเล่าแบบนิดๆเล่าให้พอรู้ว่าอ่ะ dynamic ของตัวละครพวกนี้คือใครทำอะไรได้บ้าง แล้วค่อยให้ Art of Clown เนี่ยเข้ามาที่หลัง แล้วก็มาทำลาย dynamic ที่เกิดขึ้น ทุกๆ ครั้งเป็นแบบนี้ครับ ไม่มีครั้งไหนเลยที่ Art of Clown มาถึงฆ่า Art of Clown มาถึงฆ่า Art of Clown มาถึงฆ่าไม่มี เพราะหนังมันไม่ได้ขายการฆ่าเท่านั้นมันขาย story มันขายเรื่องราว มันขายสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น บางครั้งเนี่ยพอมันเล่าเรื่องราวที่มาของตัวละคร เวลา Art of Clown ฆ่าเราสะใจด้วยซ้ำเพราะมันจะเห็นว่าเอ้ยตัวละครนี้แม่งไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ มันเป็นคนกวนส้นตีนประมาณนึง เรา enjoy กับการฆ่าของ Art of Clown ผมว่าเขาตั้งใจทำให้เรา enjoy กับสิ่งนี้ เราไม่ได้ enjoy การทรมาน เราไม่ได้เห็นคนทรมาน เราเห็น Art of Toy ฆ่าเราสนุกกับการได้เห็นว่าเขาฆ่าคนได้ยังไง เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าโอ้สำหรับผมสนุกมาก สนุกมาก เพราะว่ามันฆ่าแบบเหนือจริงสุดๆด้วยแหละ แล้ว practical effect มันไม่ได้สมจริงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่ามันไม่จริง แล้วผมก็รู้สึกว่าผม enjoy กับความคิดสร้างสรรค์ที่ผู้สร้างให้อาร์ตทำให้การสร้างสถานการณ์ว่าตัวละครพวกนี้คือใครมาฆ่าทางนู้นคือใครมาฆ่ามาฆ่ามาฆ่า เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่หนังที่ทำให้เราหวาดกลัว เกรงกลัว แต่เป็นหนังที่ทำให้เราสยดสยองกับความคิดสร้างสรรค์ของตัวละครนี้ ผม enjoy มาก ๆ ครับ ผม enjoy แบบ enjoy แบบสุด ๆ เลยครับ นอกจาก Art of Clown แล้วยังมีตอนน้องวิกตอเรียที่เป็นเหมือนแบบว่าเป็นคู่หู Art of Clown ที่ก็ดีไซน์ออกมาได้แบบน่าขยะแขยงมาก แล้วก็มีการเอาหนูมาเล่น เอาดีไซน์การฆาตกรรมต่างๆ ที่ผมรู้สึกว่าทั้งสร้างสรรค์และก็สยดสยอง แต่เราไม่รู้สึกว่าเหมือนดูหนังพวก torture porn ต่างๆ ที่แบบว่าเอาคนมาทรมานให้ดูผมรู้สึกว่าพอมันตายเร็วๆ มันแบบว่า แล้วอันไหนที่มันมีความทรมานหน่อยๆ มันก็จะมีความแบบการฆ่าแบบเหนือจริงนิดนึงอ่ะ เออ มันจะไม่ใช่แบบว่าพยายามที่จะให้แบบมีเหมือนพวก Final Destination ที่จะแบบว่ามีอารมณ์แบบเอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในชีวิตจริงของเรา มาทำให้เรารู้สึกตื่นกลัว แต่ว่าเวลาที่เขาใช้อะไรที่มันแบบโหดๆนิดนึงอ่ะ มันจะเหนือจริงแบบสุดๆไปเลย เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่ามันไม่สามารถสร้างสภาวะซ้อนทับกันได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ตื่นกลัว เพราะเรารู้สึกว่ามันเหนือจริง ผมมีความสุขมากในหนังเรื่องนี้ เรื่องราวมันดำเนินไปทุกครั้งที่อาร์ตโผล่มา มันทำให้หนังมีสีสันมากๆ ทำให้เรื่องราวมันสนุกมากยิ่งขึ้น เรามานั่งดูว่าเขาจะฆ่าคนได้ยังไง แล้วก็หนังมีเซอร์ไพรส์ตลอด เราคิดว่าอาร์ตจะทำแบบนี้ เอ้าไม่ใช่มันทำอีกแบบนึง เราคิดว่าอาร์ตจะเป็นแบบนั้น มันทำแบบนี้ แล้วมันก็ยังทำให้เรารู้สึกว่าเรากลัวตัวละครนี้อยู่ มันไม่ใช่ตัวละครที่แบบเฮ้ยเราชอบมันแบบกูชอบตัวละครนี้จังเลยว่ะ แล้วเราไม่รู้สึกกลัวมันนะ เรายังรู้สึกตัวกลัวมันอยู่ดี เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่มันไปเจอคนมันก็จะมีแต่ความเลวร้ายความทรมาน ความแบบคนไม่รู้อีโหนอีเหน่เจอกันอ่ะมันก็จะมีแต่ความทรมานทั้งนั้น แล้วเราก็เห็นอกเห็นใจตัวละครยกเว้นมีตัวละครหนึ่งตัวละครเดียวในเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเชี่ยแม่งไม่เห็นอกเห็นใจเลยแบบเลยแบบเออมึงสมควรโดนแบบเนี้ย <laughs> นั่นคือความรู้สึกของผมต่อ Terrifier 3 ในแง่ของความโหดนะ ผมไม่รู้ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้สึกชอบตรงนี้นะ ว่าแบบโอ๊ยมันดูไม่จริงอ่ะ มันดูแบบเหนือจริงเลยอ่ะ แต่ผม happy มากๆ เพราะถ้าใกล้เคียงกับความจริงจนเกินไป ผมว่าจะดูไม่ไหว แต่เนี้ยมันกำลังดีเลยครับ ผมไม่ต้องใช้อ้วก ไม่ใช่ต้องใช้ยาดม ไม่ต้องใช้อะไรเลย เพราะว่ามันตระหนักได้ว่ามันไม่จริงจากงานสร้างที่เขาไม่ได้สมจริงขนาดนั้น มาในส่วนของเนื้อหาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้มีอะไรที่มันเหนือกว่าแรงหรือเรารู้สึกโอ้ยมันคาดเดาไม่ได้เลยครับไม่เคยดูหนังเรื่องนี้มาก่อนไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่ว่าก็พอมีความเขาเรียกว่าความน่าสนใจอยู่บ้างตรงที่ว่าโทนของหนังอย่างที่บอกมันเหนือจริงมาแล้วแล้วตอนช่วงท้ายเนี่ยมันก็เหนือจริงไปแบบไปมากกว่านั้นอีกอะ ว่าง่ายคือ มันจะไปในเลเวลเดียวกับธี่หยดกันไปธี่หยด2อะประมาณ feel นั้นเลยช่วงท้ายของหนังมันกลายร่างเป็นแบบว่าเป็นธี่หยด2เลยมันอยู่ๆมันกลายร่างเป็นธี่หยด2เลยซึ่งอย่างที่บอกผมไม่รู้คนอื่นจะชอบหรือเปล่านะแต่ผมชอบในการที่แบบว่าได้เห็นอะไรที่มันแบบมันผิดคาดมันคาดเดาไม่ถึงเรารู้สึกว่าโอ้โหตัวละครเจอกันมันต้องเป็นงานที่ถูกกระทำเท่านั้นแต่ว่ามันไม่ใช่หนังก็หาทางดิ้นหาทางหลุดไปได้แน่นอนแหละ มันมีคนที่สูญเสียไปเยอะแต่หนังก็ยังสนุกในการเดินทางไปในทิศทางที่มันแฟนตาซีมากยิ่งขึ้นแล้วก็เปิดทางไว้สำหรับภาคต่อได้ถ้าจะทำมันก็เลยกลายเป็นงานที่ผมรู้สึกว่าผมสนุกกับมันมากๆคือมันทั้งสยองทั้งสนุกให้กับผมมากๆมันไม่ได้สมจริงจนน่ากลัวเกินไปแต่ขณะเดียวกันแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยการสร้างสรรค์การสร้างสถานการณ์ที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันพิเศษมากกว่าใครการที่ลงทุนในการเล่าเรื่องการฆ่าแต่ละครั้งที่ไม่ใช่แค่แบบว่าเดินมาปืนยิงแล้วตายเหมือนหนังสยองขวัญเรื่องอื่นที่ขายฉากฆ่าแต่ว่าเน้นเล่าบรรยากาศเน้นว่าใครเป็นใครแล้วทำให้เห็นว่าการฆ่านั้นมันมีน้ำหนักแล้วก็ให้เวลามากๆในการฆ่าเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นหนังที่ผม happy มากๆมีความสุขมากๆได้ดูแล้วออกมาแล้วก็คุยกับใครรอบตัวว่าเฮ้ยเชื่อแม่งสนุกว่ะมันไม่ได้แบบโหดเหี้ยมอำมหิตไม่ได้ชั่วร้ายไม่ได้แบบเห็นคนทรมานแบบที่หลายๆคนเขาบอกกันมานะเพราะฉะนั้น Terrifier 3 คืองานที่สนุกมากๆนะครับแล้วก็แนะนำอีกหนึ่งเรื่องให้ได้ดูกันสำหรับ สัปดาห์นี้ตอนนี้ยังมีแค่รอบ sneak อยู่นะครับหลัง 1 ทุ่มมั้งแต่ตั้งแต่วันที่7เนี่ยจะเข้าเต็มวันแล้วนะครับถ้าใครว่างก็ไปดูช่วงนี้ก็รับฮอลโลวีนแต่ว่าถ้าใครรอได้ไม่รีบไม่ร้อนอะไรก็รอวันที่7ก็ได้ครับเอาเวลาที่คุณสะดวกคุณ happy ก็ได้สัปดาห์นี้หนังมันเยอะครับสัปดาห์หน้าน่าจะหนังน่าจะผ่อนมากกว่ากับช่วงเวลานี้นะครับยังไงก็แล้วแต่แนะนำนะไม่อยากให้พลาดกันเลยจริงๆสำหรับสายหนังสยองขวัญสายหนังชอบหนังสร้างสรรค์ชอบหนังแปลกๆนอกจากประหลาดหน่อยผมว่า Terrifier 3 น่าจะตอบโจทย์ได้ไม่ยากนะ ครับอ่ะคุณนัทดีบอกว่าเลือดสาดมากไหมครับโอ้เลือดสาดสุดๆครับเลือดสาดแบบสุดๆเลยครับแต่ว่าอย่างที่บอกมันเหมือนช่วงท้ายของ The Substance นะครับคือมันไม่ได้แบบสมจริงอ่ะมันเหนือจริงอะครับมันสาดแบบเหนือจริงเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ได้รู้สึก กลัวรู้สึกสะใจแทนนะครับ